เหยียดขาตัวเอง ซึ่งมันออกแรงง่ายพอเหยียดขาตัวเองไว้ออกแรงง่ายขาผมแข็งแรงขาเขาอ่อนแรงทีนี้ถ้าเขาเหยียดขาเนี่ยเหยียดขาเหยียดขามันจะผมจะ
อุ้ยอย่างนี้ไม่ได้แล้ว
ผมจะเกี่ยวส้นเท้าได้ยากให้ผมกระดึบกระดึบมา ส้นเท้ามันจะเปิดแล้วก็บิด นะจับบิดนะ ครับแล้ว
อ่า
สวัสดีครับอ่าวันนี้ก็จะมาสอนท่า heel hook โอเคนอนไง ปึ๊บ อันดับแรกเราต้องรู้จักตำแหน่งที่จะสามารถทำ heel hook ได้ก่อน heel hook เนี่ย ใน MMA ผมแนะนำให้ทำ ฟึบท่านี้ไปเลยครับฟึบไม่ต้องสนใจการฟาวเพราะ heel hook ยังไงมันก็ถ้าอนุญาตให้ทำ heel hook ได้ท่านี้ให้ทำได้อยู่แล้วนะครับ สังเกตว่า heel hook ขาคู่ต่อสู้จะงอ ถ้าขาคู่ต่อสู้งอมันจะเปิดให้ส้นเท้าคู่ต่อสู้เนี่ย โชว์ออกมา พอส้นเท้าโชว์ออกมาเราวางข้อมือไว้ข้างใต้ สังเกตว่าข้อมืออ่ามือผมเนี่ยหมัดผมเนี่ยออกมาฝั่งหนึ่งข้อศอกอยู่อีกฝั่งหนึ่งแบบนี้ไม่ถูกต้องนะครับ ให้แนบกันไปเลย นี่เราก็จับแล้วก็หักบิดนิดนึง นี่คนส่วนใหญ่ที่ออกแรงทำ heel hook ไม่ได้เนี่ยก็คือเรานั่ง sit up sit up ขึ้นอย่างนี้อยู่ ซึ่งมันเกร็งท้องบางทีเราไม่มีแรงนั่นก็คือหา หาความสบายของตัวเองให้เจอ นะ อันนี้คือท่าที่หนึ่งที่เราควบคุมขาคู่ต่อสู้ไว้ ดูการคุมอีกทีนึงนะครับ ขาผมก้าวข้ามเข้ามาจากเดิมที่ขาเขาตรงเนี้ยผมก้าวก้าวข้ามเข้ามาเนี่ยขาเขาจะงอ จากนั้นถ้าเขาจะแก้ขาของเขา เขาจะเอาขาเนี่ยอิสระเขาก็ต้องปัดขาผมออกปัดขาบนออกปึ้ง งั้นผมก็ซ่อนขาบนไว้ในขาคู่ต่อสู้ปึ้งงั้นก็จะจะเอาขาบนผมออกก็ต้องเอาขาตัวเองออกก่อน แล้วจึงอันนี้ งั้นผมซ่อนนี้ปึ๊บผมก็จับขานี้ซ่อนไว้ใต้ขาตัวเองแล้วก็ไขว้ไว้พอไขว้กันอย่างนี้มันจะออกยากแล้วผมออกแรงในการ
เฮียเลย
เหยียดขาตัวเอง ซึ่งมันออกแรงง่ายพอเหยียดขาตัวเองไว้ออกแรงง่ายขาผมแข็งแรงขาเขาอ่อนแรงทีนี้ถ้าเขาเหยียดขาเนี่ยเหยียดขาเหยียดขามันจะผมจะ
อุ้ยอย่างนี้ไม่ได้แล้ว
ผมจะเกี่ยวส้นเท้าได้ยากให้ผมกระดึบกระดึบมา ส้นเท้ามันจะเปิดแล้วก็บิด นะจับบิดนะ ครับระวังนะครับมันเป็นค่าอันตราย
ท่านี้ไม่เจ็บ ท่านี้ไม่ค่อยเจ็บ
มันไม่ได้เจ็บอยู่หลุดเลย <laughs> เข่ามันบิดนะครับ heel hook ไม่ได้โจมตีข้อเท้าส้นเท้านะโจมตีหัวเข่าถ้า heel hook เป็นท่าอันตรายเพราะว่าเข่าเราไม่ได้ถูกออกแบบมาให้รับแรงอย่างนี้เลยมันเกร็งไม่ได้ อย่างถ้า knee bar อย่างเงี้ย knee bar มันเรายังพับเข้ามาต้านได้ตามแรง straight ankle lock เรายังกระดกต้านขึ้นมาได้แต่ heel hook เราไม่สามารถออกแรงได้ออกแรงเพื่อต้านเพื่อ slow ทำให้แรงมันช้าลงได้ดังนั้นท่านี้ ไม่แนะนำให้ให้ฝึกโดยที่ไม่มีผู้เชี่ยวชาญควบคุมดูแลนะครับแล้วก็ ต้องระมัดระวังเรื่องของอีโก้อย่างมากเพราะบางทีเราไม่รู้สึกเจ็บอย่างเงี้ยแต่ว่ามันไม่ได้หมายความว่ามันจะไม่หลุดไม่หักและท่านี้เมื่อหลุดเมื่อหักแล้วอันตรายอย่างมากอาจจะส่งผลทำให้เล่นกีฬาอีกไม่ได้เดินไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยเลยครับอ่ะวันนี้ก็เท่านี้ครับสวัสดีครับ
พิการเลย